ก่อนหน้านี้เวลาที่เราอ่านข่าวนะคะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับกุมารไม่ว่าจะเป็นเจ้าส้มฉุนมีไอ้จุกกุมารน้องเก้าเลิฟเลิฟจุกดำอะไรต่างๆเนี่ยนะคะฟังแบบนี้ซ้ำๆมาแล้วพาไปรู้จักกุมารทององค์ใหม่กันหน่อยนะคะเป็นที่เคารพบูชาของชาวสวรรคโลกสุโขทัยชื่อว่าไอ้ยิ้มค่ะทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปเลยนะคะไปที่วัดท่าเกยตำบลป่ากุมเกาะอำเภอสวรรคโลกค่ะจุดนี้เขาบอกว่าประชาชนไปกราบไหว้บูชาด้วยความศรัทธาไปกราบไหว้กุมารทองไอ้ยิ้มและต้องไปถามเจ้าอาวาสรองเจ้าอาวาสวัดนะคะถึงประวัติความเป็นมาพระอาจารย์สมนึกจิตตมโนค่ะเล่าให้ฟังบอกว่าไอ้ยิ้มน่าจะเป็นลูกของชาวบ้านที่อาศัยอยู่บนเรือเพื่อค้าขายสัญจรไปมาในแม่น้ำยมนี่แหละสันนิษฐานว่าไอ้ยิ้มตกจากเรือแล้วศพลอยมาติดที่ท่าน้ำของวัดอดีตเจ้าอาวาสสมัยนั้นอุ้มศพขึ้นมาที่ท่าน้ำนะคะต่อมาพ่อกับแม่ของไอ้ยิ้มตามหาลูกจนสรุปสุดท้ายมาเจอว่าลูกตายแล้วอยู่ที่วัดก็เลยตัดสินใจยกร่าง ให้กับวัดไปเลยให้อดีตเจ้าอาวาสไปเลยต่อมามีการแกะสลักรูปเหมือนของไอ้ยิ้มความสูง31นิ้วนะคะทาด้วยสีทองใบหน้ายิ้มแย้มค่ะมือขวาถือมีดดาบไม้เป็นของเล่นโบราณสวมสร้อยสังวาลขาข้างขวาอยู่ในท่าเขย่งคนส่วนใหญ่จะมากราบไหว้ขอพรไอ้ยิ้มเรื่องหน้าที่การงานเรื่องค้าขายเรื่องโชคลาภและ มักจะประสบความสำเร็จดังหวังด้วยนี่น่าจะเป็นชื่อที่เราจะได้อ่านต่อไปนะไอ้ยิ้มแห่งสวรรคโลกนะคะ
เออ <laughs> น่าจะมีอะไรมาให้โชคให้ลาภตลอดใช่ไหม
อ้าว ใช่ค่ะเอาส่วนที่วัดศรีอุทุมพรอำเภอเมืองนครสวรรค์นะคะมีชาวบ้านไปขอโชคขอลาภพร้อมแก้บนแม่ศรีมณีทองจากต้นตะเคียนความยาวกว่า20เมตรนะคะแล้วเขาบอกว่างวดที่ผ่านมาชาวบ้านมาไหว้ขอโชคขอลาภเห็นตัวเลขด้วยค่ะบอกเต็มเต็มตาเลย57ก็เลยหาซื้อมามีชาวบ้านคนหนึ่งไปหาซื้อได้มา50ใบปรากฏว่าถูกรางวัลเลขท้าย2ตัวรับไปประมาณ 100,000 บาทก็เลยเอาสบายสีสดมาถวายให้กับต้นตะเคียนต้นนี้ต่อไปค่ะ ต่อที่วัดสระน้ำส้มค่ะ ในบ้านหนองประดุกอำเภอบ้านโป่งราชบุรีชาวบ้านเข้าไปกว่า500คนไปทำพิธีบวงสรวงพ่อปู่โกสุนโทนาคราชท่ามกลางบรรยากาศคึกคักนะคะเพราะว่ามีการตั้งโรงทานเลี้ยงอาหารฟรีด้วยหลังเสร็จพิธีปุ๊บค่ะชาวบ้านพาไปส่องหาอะไรบางอย่างที่มันจะปรากฏอยู่ในน้ำมนต์ ชาวบ้านบางคนบอกว่าเห็นน้ำตาเทียนเป็นรูปพระสมเด็จด้วยนอกจากเห็นเป็นตัวเลขแล้วเนี่ยนะคะจากนั้นก็มีการจุดประทัดยักษ์ 10,000 ดอกได้เลขปลายประทัดกันมานะคะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมเห็นภาพนะคะเอาดูกันไปนะคะส่วนใครที่ชอบจ้องเลขก้านธูปมีเหมือนกันค่ะ ด้านนางสาวรัชวรรณด้วงสังอายุ 35 ปีหนึ่งในคนดวงดีเล่าว่านับตั้งแต่ฝันเห็นพ่อปู่โกสุนโทนาคราชมาให้โชคเธอกับเพื่อนๆมีโชคมีลาภรัวๆ4 งวดติดค่ะรับทรัพย์เบาๆรวม5 ล้านบาทไปแล้วแต่อย่างไรก็ตามนะคะเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องของโชคลาภซึ่งก็ขึ้นกับดวงของใครก็ไม่เหมือนกันนะแต่ละคนนะคะ
ใช่ครับ
บรรยากาศที่อาสมฤาษีเนรธาตุพุทธคุณจุดนี้ไม่ไปไม่ได้นะคะคือคักกันทุกวันเลยเมื่อวานนี้ค่ะนายกาจพลไพเราะหรืออาจารย์ตาลือตกบ้านอายุ 48 ปีเป็นเจ้าของรายการคืนปลุกผีไปแก้บนกุมารเจ้าสัวเฮงและพ่อปู่พรหมเมธ พ่อปู่ฤาษีพรหมเมธเพราะถูกอีกแล้วลอตเตอรี่57ค่ะ รับไป 40,000 บาทจากนั้นอาจารย์ตาลือนะคะชวนเพื่อนๆไปที่อ่างน้ำมนต์ซึ่งให้โชคกับอาจารย์มาละ14 งวด เลขโสระโสรสสรตะ
ใช่
ทั้ง6ตัวในงวดนี้นะคะเขาก็เนี่ยให้คุณผู้ชมดูเองเลยนะคะ
นี่ฮะ เลขโสรสรตะก็จะอยู่ในอ่างน้ำมนต์นี่แหละ
จับคู่กันไปแล้วแต่โชคแต่บุญแต่กรรมของใครนะคะ
เป็นความเชื่อสู่บุคคลใช้วิจารณญาณในการรับชมในการเพ่งเลขต่างๆด้วยแล้วกันนะฮะ